Pai Young Channel โดรินโกสวัสดีนะครับ วันนี้เปิดกันแบบแปลกๆนิดนึงท้องฟ้าจากสามพรานนครปฐมครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาลองชิมกาแฟที่นี่เลยครับ Attitude ครับที่สามพรานนะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันครับว่าที่นี่เขามีอะไรให้เราดื่มบ้างครับ ลองเปิดประตูเข้ามาข้างในนะครับ ก็จะพบกับบรรยากาศการตกแต่งร้านที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นแบบ homey มากๆเลยนะครับ ด้านหลังเป็นสวนนะครับ สามารถเดินออกไปนั่งได้ด้วยนะ แล้วก็มีบริเวณเคาน์เตอร์อยู่ทางด้านนี้เลย ที่นี่เนี่ยมีทั้งขนมแล้วก็เมล็ดกาแฟให้เลือกเยอะมากจนตกใจเลยครับ ตัวนี้อร่อย
เคยกินหรอ
ใช่ อืม
ส่วนตัวนี้เป็นดอก
โอ้ drop
เลือกเลือกเป็นฟิลเตอร์ได้เลยค่ะ
อือหือ
ตัวนี้เสิร์ฟสุดท้ายเปรูค่ะกาแฟทานง่ายๆ clean clean สะอาดสะอาดก็แนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ มีความเป็นรัมค่ะ ถ้าชอบกลิ่นมี ferment หมักของรัมก็เป็นตัวนี้ได้
ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้เป็นอเมริกาโน่หรือเป็น drip ดีคะ
อันไหนจะออก character ชัดกว่า
ถ้าเป็น drip เรามีให้เลือกเป็นฟิลเตอร์สแตนเลสก็จะมี oil ออกมาจะมีกลิ่นของรัมก็เยอะก็เยอะอยู่แต่ชอบ body ที่หนักกว่า ก็จะเป็นอเมริกาโน่ค่ะ ต้องดูว่าลูกค้าอยากได้ body หรือว่าอยากได้ความ
อยาก
bright
อยากได้ความเป็นรัม
เป็นรัมอเมริกาโน่นะคะ
อ่าโอเค
เป็นเย็น
ครับ ครับผม
ได้ค่ะ
โอเคนะครับ เมล็ดกาแฟเยอะมากเลยนะครับที่นี่
ตัวนี้ ของเมโลค่ะเป็นมีกลิ่นพีช
เครื่องดื่มมีให้เลือกเยอะอยู่นะครับ ก็ราคาประมาณนี้เลยครับ มาลองเจาะดูเมล็ดกาแฟนะครับ ก็คือมีเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่เราพูดไปว่านี่ของที่นี่อร่อยมากนะครับ เป็นกาแฟจากโรงคั่วที่ญี่ปุ่นนะ character เยอะมาก drop ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นมาที่นี่เนี่ยให้คุยกับทางน้องเลยว่าชอบแบบไหนนะครับ ให้น้องเขาแนะนำนะ แล้วก็อุปกรณ์การสกัดกาแฟของที่นี่ก็คือ มีครบทุกประเภทนะครับ มีทั้งเครื่องร็อก เครื่อง espresso machine เครื่องแม้กระทั่งตัวที่เป็นแคปซูลก็มีนะครับ แล้วก็ตัว dripper เนี่ยก็มีให้เลือกทั้งที่เป็นสแตนเลสเป็นอลูมิเนียมเออไม่ใช่สแตนเลสเป็น ตัวเซรามิกนะครับ เพราะฉะนั้น character ของตาของการ extract ออกมามันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ดีมากๆเลย ก็มีตู้ของแคสทาวด้วยใครที่ชอบคราฟต์โซดาก็แวะที่ร้านที่นี่ตอบโจทย์ครับ มาลองดูนี่ครับตัวขนมของทางร้านนะครับ ก็อันนี้เป็นฝั่งตู้เค้ก นะครับ ก็จะมีพวกอ่าบลูเบอรี่ชีสพายนะครับ จะเป็นชีสเค้ก นี่มีพายฟักทองด้วยน่ากินมากนะครับ มีหลายประเภทเลย แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นครัวซองนะครับ เยอะมากเมนู นี่ราคาตามนี้นะครับ น่ากินนะครับ ก็เลยเดี๋ยวสั่งกลับไปสองตัวนะครับ จะเป็นตัว Thai tea กับเลมอนนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปทานที่บ้าน ซึ่งครัวซองเนี่ยอร่อยมากนะครับ แนะนำเลย ตอนนี้เราก็นั่งรอตัวกาแฟกับขนมที่เราสั่งไปนะครับ หอมมากนะครับ เมล็ดกาแฟก็คือกลิ่นดีมากนะครับ มาในนี้ฟินแน่นอน ตอนนี้นะครับ รอกาแฟกัน นี่นะครับ อันนี้เป็นครัวซองที่เราสั่งกลับไปที่บ้านนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์ของร้านนะครับ แปะมาให้ แล้วก็แยกถุงมาให้เลย เดี๋ยวรอกาแฟแป๊บหนึ่ง กาแฟมาพอดีเลยครับ นี่ ฮ่าแน่นอนเจ้าประจำของเราก็คือฮอนดูรัสนะครับ เพราะว่าแพ้คำว่ารัม <laughs> กาแฟไหนที่ออกเป็น taste รัมเราก็จะค่อนข้าง happy ตัวนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ อันนี้เนี่ยเราสั่งมาเป็นอเมริกาโน่นะครับไอซ์อเมริกาโน่เพราะว่า มันจะได้ความเป็นรัมชัดที่สุดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองชิมกันครับว่าเป็นยังไง แต่ว่าฮอนดูรัสเนาะยังไงก็รัมอยู่แล้ว แต่ว่าลองชิมดูครับว่าจะได้ขนาดไหนไป อืม สุดยอดเลยครับ ตัวนี้ก็คือออกรส แล้วก็กลิ่น ชัดมาก ชัดจริง ๆ ชัดตั้งแต่แบบ ตั้งแต่ดื่มฮอนดูรัสมาเนี่ยเราว่าแก้วเนี่ยเป็นแก้วที่แบบดึงความเป็นแบบกลิ่นรัมออกมาได้ชัดจริง ๆ สมแล้วนะครับ กับที่ทางน้องเขาแนะนำมานะครับว่า extract ด้วยวิธีเนี่ยก็จะได้ character ชัดมากนะครับกลิ่นรสค่อนข้าง clear นะครับ ดื่มง่ายไม่เปรี้ยวไม่ขม นะครับ เป็นเป็น clear เลย อันนี้เน้นไปทางกลิ่นนะครับ body ไม่ได้แน่นมากนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เนี้เราก็ได้คุยกับน้องไปแล้วแหละว่าถ้าอยากได้ body เนี่ยเราอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ เป็นฟิลเตอร์แทนอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นรัมดีมากเลยครับ ถูกใจเลยแก้วนี้ แก้นิดนึงสำหรับตัวกาแฟนะครับ ก็คือเมื่อกี้เราบอกตอนที่ถ่ายในร้านเนี่ยว่า หนึ่งร้อยสิบ บาท จริงๆมัน หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ ออกมาจาก Attitude แล้วนะครับ นี่กาแฟยังอยู่ในมืออยู่เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยถูกใจมากเลยเป็นร้านที่ดีนะครับ แล้วก็มาถามว่าสะดวกไหมก็ถ้าขับรถมาก็สะดวกอยู่ครับ สามารถจอดรถได้ในซอยหน้าร้านเลยนะครับ ก็ซอยแคบนิดนึง แล้วก็ที่จอดก็ไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยค่อนข้างหมุนเวียนนะครับ ก็สะดวกดีครับผม แล้วก็ตัวนี้ที่เราดื่มเนี่ยก็ฮอนดูรัสนะครับ ทางร้านเนี่ยบอกว่าตัวนี้เป็นแบบตัว top ของฮอนดูรัสเลยนะครับ ก็เป็น character แบบ รัมชัดมากชัดมากจริงๆนะครับรสพุ่งมากเหมือนที่เราพูดไปตอนที่อยู่ในร้านเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มาเนี่ยเราคิดว่าร้านเนี้ยเป็นร้านที่ตอบโจทย์ คนชอบกาแฟมากๆเลย ลองตามกันมา location อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Pai Young Channel นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าครั้งหน้าเนี่ย เราจะพาไปที่ไหนกันต่อครับ กับคาเฟ่ดีๆ ไม่ไปไม่ได้แนว วันนี้ไปนะครับ บ๊ายบาย
I love the chase and the hunt, and I set the